รถถังกับซุปเปอร์เล็กใครเก่งกว่า สไตล์คนละเรื่อง แต่สองคนเป็น the best of the best รถถังเป็นมวยเดิน มวยบู๊แต่ความจริงเป็นมวยฝีมือ ตาไวไม่เสียหลักซุปเปอร์เล็กจุดเด่นเป็นเตะ แล้วก็ศอก แล้วก็ ไอ คิว Fight ไอ คิว ตอนเขาชกนะ ถ้าเกิดวางแผนแล้วก็แผนมันไม่ work ใช่ไหมเขาจะเปลี่ยนดูมันเหมือนแบบคอมคอมพิวเตอร์ไง ผมชอบสองคนนะ แต่ใครตอนนี้ใครเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกจริง ๆ มีคนเดียวเป็นรถถังเพราะว่าก็มีความนิยมแฟนๆทั่วโลก แต่ซูเปอร์เล็กแฟนคลับมันโตเร็วนะ ตอนตอนตอนเขาชกที่อเมริกาแฮกเกอร์ตี้ สิ่งที่สุดยอดเป็นไอ้ศอกครั้งเดียวน็อกสวยมาก แต่สิ่งที่ไม่ดีคือแบบคนอเมริกันไม่มีมันไม่รู้มันมันดูดูดูไหมมันมันเร็วเกินไปมันสี่สิบวิเอง เสียดายที่เกิดมีสองสามยก แล้วก็ซูเปอร์เล็กโชว์แม่ไม้มวยไทยของเขาแบบสุดยอด ผมว่าอ่าจะมีแฟนคลับใหญ่แล้วก็ความนิยมจะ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 เริ่ม ทุกคนอาจจะไม่รู้ซูเปอร์เล็กเก่งขนาดไหน I รู้ I รู้เพราะ I รู้มวยไทยไง แล้วก็ I I I ดูดูดูเขาชกหลายครั้งแล้ว I รู้ แต่เสียดายที่อเมริกาเขาไม่ได้ดูเขาเก่งขนาดไหน